กว่า สี่สิบ ปีที่บริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัด มหาชน ยืนหยัดในฐานะผู้นำด้านวัสดุก่อสร้างคุณภาพสูง ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เป็นทางเลือกที่ดีกว่าด้านวัสดุก่อสร้างและบริการ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เราเริ่มต้นที่โรงงานแห่งแรก ในจังหวัดสระบุรีบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ เพื่อผลิตสินค้าหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกความต้องการของงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นงานโครงการขนาดใหญ่ หรืองานสร้างบ้าน เรามุ่งมั่นส่งมอบวัสดุก่อสร้างที่ได้มาตรฐานเพื่อให้ทุกการก่อสร้างเป็นไปอย่างราบรื่นและสมบูรณ์แบบ เพื่อรองรับการเติบโต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราขยายกำลังผลิตสู่โรงงานสระบุรี สอง บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่ ผลิตกระเบื้องหลังคาคอนกรีต ซี ที เพชร และโครงหลังคาสำเร็จรูปดีคลัต และโรงงานอิฐมวลเบา ที่มีกำลังผลิต สองแสนสามหมื่น ตันต่อปี เพราะอิฐมวลเบาคือหัวใจสำคัญของการก่อสร้างที่มีความต้องการทั้งในและต่างประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจึงเปิดโรงงานอิฐมวลเบา สอง บนพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ด้วยกำลังการผลิต หนึ่งแสนหกหมื่น ตันต่อปี เพื่อขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ สร้างฐานลูกค้าที่ยั่งยืน โรงงานอิฐมวลเบาแห่งที่สอง ผลิตอิฐมวลเบาได้หลากหลาย ทั้ง จี สอง และ จี สี่ ขนาดปกติและขนาดใหญ่ คานทับหลังสำเร็จรูป ไดมอนด์ลินเทล และเคาน์เตอร์มวลเบาสำเร็จรูป ไดมอนด์เคาน์เตอร์ ด้วยเทคโนโลยีเครื่องจักร มาตรฐานระดับโลก เราลงทุนในเทคโนโลยี cutting แม่นยำสูง ให้ได้อิฐรูปทรงสม่ำเสมอ ลดของเสียจากการผลิต และ Green Cake Separator ช่วยแยกอิฐก่อนอบ เพิ่มคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้น การนำเทคโนโลยีสีเขียวมาใช้ ส่งผลให้เราได้สินค้าคุณภาพสูง พร้อมลดของเสียให้น้อยที่สุด ลดการใช้พลังงาน เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี กว่า สี่สิบ ปีแห่งการเติบโต ตราเพชรยังคงมุ่งมั่นพัฒนาสินค้า และบริการ สร้างโอกาสทางการค้า ควบคู่กับการใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เคียงข้างคุณตลอดไป